ครับก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็นำทุกท่านมาศึกษานะครับ ก็จะเป็นพระสายวังนะครับ สำหรับชุดนี้นะครับ องค์แรกนะครับก็จะเป็นพระสมเด็จนะครับ เพชรล้อม ฝังด้วยเหล็กไหลนะครับ ก็องค์นี้จะเป็นองค์แรกที่ผมได้มานะครับ จากที่ศึกษาใน เรื่องของพระสายวังนะครับ แล้วก็ได้ไปเห็นพิมพ์นะครับ ตัวอย่างในหนังสือนะครับ ก็ตั้งจิตอธิษฐานนะครับ ก็ได้มานะครับ องค์นี้ก็จะเป็นองค์แรกนะครับ เราจะเห็นนะครับเพชรที่ล้อมอยู่ตรงนี้สำหรับองค์นี้ก็จะมีอยู่ สิบสอง เม็ดนะครับ แล้วก็ตรงกลางก็จะเป็น จริงๆเคยไปตรวจนะครับ ก็ตรงเนี้ยเขาจะเป็นลักษณะของตัวกระจกนะครับ กระจกที่ ทำมาล้อมด้านในจะเป็นเหล็กไหลนะครับ เหล็กไหลจะอยู่ด้านในนะครับ องค์พระก็จะเป็นพิมพ์ใหญ่ แล้วก็เส้นก็จะเป็นเส้นเล็กๆนะครับ ก็จะมีการลงรักแล้วก็ปิดทองเอาไว้นะครับ จริงๆคล้ายๆกับน้ำทองมากกว่านะครับ แล้วก็ด้านหลังก็จะมีรูปของรอห้าอยู่ด้านหลังเนื้อก็จะเป็นเนื้อดินเกาหลีนะครับ